มาท่านผู้ชมครับ รอบนี้นะฮะเรามาเจอห้องใหม่ครับ เป็นห้องที่มีเทพทูนะฮะใช้โล่เหมือนกันครับ โอ้แต่ว่ารอบนี้น่าจะโหดนะฮะวินพันกว่าเลยฮะเอาละครับผมกราบสวัสดีท่านผู้ชมชาว Roblox ทุกท่านครับสำหรับวันนี้เรากลับมาในโหมดเบสบอลโอ้โห บอกเลยว่าไม่ได้กลับมาโหมดเบสบอลนานมากแล้วนะฮะและสำหรับวันนี้เรามากับพี่ข้าวหุงครับเราจะไปป่วนคนในโหมดเบสบอลกันใช่ไหม
ใช่แล้ว
ไม่ใช่แล้วคือผมไม่ได้เข้ามาเล่นเลยท่านผู้ชมครับผมไม่ได้เข้ามาเลยฮะเมื่อวานเนี่ยผมเข้ามาเล่นโอ้โห skill แปลกๆเยอะมากครับ skill หยุดความสามารถ skill หยุดบอลแล้วก็สั่งให้บอลไปโดนคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ล่าสุดเลยอาวุธใหม่โคตรเท่นะฮะเป็นโล่นะฮะโอ้โหเสียงตบบอลนี่แบบดังแบบดูเท่มากนะท่านผู้ชมฮะเดี๋ยวสำหรับวันนี้นะฮะเราจะลองไปเข้าห้องธรรมดาดูซิว่าจะมีคนใช้โล่แบบนี้หรือเปล่าและผมกับพี่ข้าวหุงในวันนี้นะฮะเราจะมาเกียนเหมือนเดิมครับเราจะใช้ skill หายตัวนะฮะในการปั่นคนกันครับและดูซิว่าเราจะสามารถปั่นคนได้มากสักแค่ไหนนะฮะมาดูกันครับไปห้องธรรมดากัน คลาสสิกเลย ห้องนี้นะฮะผมสุ่มมาไม่มีใครถือโล่เลยนะครับเดี๋ยวเล่นห้องนี้สักห้องหนึ่งก่อนเดี๋ยวเราค่อยไปหาห้องที่มีคนถือโล่ครับอยากตบคนแบบเทพทูอ่ะเอออยากตบคนเติมเกมอ่ะห้องนี้ก็หมูหมูชิวๆนะครับเดี๋ยวเราจะปั่นด้วยการหายตัวแล้วเราก็จะเหลือสองคนนะฮะในท้ายเกมกับพี่ข้าวหุงนะครับดูซิว่าผมจะทำได้เปล่า
Okay.
ไม่ได้อะ
เอา
มันมันหยุดมันหยุดลูกบอลแล้วก็ก็พุ่งหาอะ
อืมวิ่งมาโดน skill กูไอ้วิ่งมาโดนบอลแท้ๆ skill ไม่ได้ช่วยหาเลยเลยเมื่อกี้ มันจะเอาใช่ไหม ไอ้นี่อยากมีส่วนร่วม <laughs> อยากมีส่วนร่วม เออ <laughs> ฮาดีว่ะ
ตายก่อนผิดแผนแล้วนี่ไง
เอาใหม่ก็ได้
น่ะ
<laughs>
โดนแบบเดียวกันเลย
ยังฮาเลยอ่ะ อ่า มาเลยพี่มาเลย โอ้โหแม่งตั้งตัวช้าไปเมื่อกี้นี้โอเคห้องนี้ไม่มีคนถือโล่นะครับเดี๋ยวเราย้ายห้องกันดีกว่า และแล้วนะฮะเราก็มาเจอห้องที่มีคนถือโล่ครับวู้วินหกร้อยนายคนถือโล่อะเราจะสู้ได้วะเนี่ยจะตีให้โล่แตกเลยโล่มึงแตกแน่มาอย่าตายรอบนี้ตั้งใจเล่นนะเอาดีๆนะ
หืม
เราต้องทำให้โล่มันแตก อ๋อยังไงเราเห็นละถ้าเหลือสามคนจะดีมากโล่แตกอะกูบอกเลยมึงเจอ skill สามัคคีกูแน่ อืมแต่ก็ดีเหมือนกันนะรีบๆตาย โอ้
มีคนตายเร็ว
เราเราต้องเคลียร์ไอ้นี่เราต้องเคลียร์ไอ้นี่ให้ตาย
ๆนั้นโดนลุมเลย นี
เรียบร้อยโอ่เคสี่คนละสี่คนละเคลียร์นี่เคลียร์นี่เออเคลียร์มันเคลียร์มัน โอเค
นี่
พร้อมเดี๋ยวรอบอลเร็วกันรอบอลเร็วรอบอลเร็วเดี๋ยวรอบอลเร็ว
ใช่ใช่
โล่มึงแตกแน่ มา หายตัวเลยตัวเลย <laughs> โล่แตกโล่แตกกูบอกเลย
ไม่ร้องแล้วเหรอเนี่ย
เออ
ขอชนะหน่อยสิ
อ่าชนะอ่ะชนะอ่ะโอเค
เอ quest เสร็จไง
โอเค เฮ้ยโล่แตกใช่พี่อันตัวจริงไหมนี่เฮ้ยตัวปลอมครับตัวปลอมตัวปลอมครับ มาท่านผู้ชมครับรอบนี้นะฮะเรามาเจอห้องใหม่ครับเป็นห้องที่มีเทพทูนะฮะใช้โล่เหมือนกันครับโอ้แต่ว่ารอบนี้น่าจะโหดนะฮะวินพันกว่าเลยฮะคือห้องเก่าอ่ะมันมีคนจับไตเราได้ไงมันรู้ว่าเราเป็นใครด้วยนะฮะผมไม่ชอบห้องแบบนั้นผมก็เลยย้ายห้องนะฮะหวังว่าห้องนี้เนี่ยน่าจะไม่มีใครที่รู้จักเรานะครับโอ้แต่ว่าเทพโล่โคตรโหดเลยอ่ะน่าจะแชมป์มั้งเนี่ยดูซิว่าห้องนี้นะฮะเราจะสามารถตบโล่แตกได้หรือเปล่านะฮะโอ้โหโล่โหดเกินกูจะตบโล่แตกได้ไหม โล่เดี๋ยวนายได้เจอแน่โล่วิชาตบโล่แตกอะ skill หาเลยวะน่ะ มันดึงบอลน่ะมันดึงบอลน่ะไอ้โล่มันดึงบอลได้ดูดิโอ้ยป่าเถื่อนมากฮะ เอา โอ้อะไรวะน่ะ skill อะไรนะ อย่าโคตรน่ากลัวเลย เออมีแต่คนหวังจะฆ่าโล่นะฮะ โล่บอกโล่ไม่หวั่นครับแต่โล่ต้องหวั่นแหละถ้าเจอผมอะโล่ต้องหวั่น
Okay.
เออวิ่งตามบอลเหรออุ๊ย อะไรวะเนี่ยไม่เล่นนานนะฮะตั้งตัวกับ skill ไม่ถูกเลย ขอแค่เหลือสามคนครับเรากับมันอีเกาหง ขอแค่เหลือสามคนคือเรากับมัน ตอนนี้หายตัวเลยก็ได้นะหายตัวเลย หายตัวหายตัวเออปล่อยให้พวกมันข้านก่อน ไอ้พวกนี้เป็นงานกันทุกคน
โหมีเซนทั้งนั้นเลย
โอ้โหเป็นงานทุกคนเลยว่ะ
ว้าว
เรียบร้อยโอเคเดี๋ยวรอ skill cooldown ตอนนี้เล่นลูกบอลไปก่อน cooldown เสร็จค่อยหายตัว โอ้ยเชี่ยเอ้ยมัวแต่ดูบอลไอ้มวยดู skill โถเอ้ยพลาดแล้วรอบนี้ ถ้าหายตัวได้หายตัวเลยหายตัวเลยบอลเร็วแล้ว สวยโลแตกใช่ไหม
หายตัวเมื่อกี้ลูกบอลย้อนกลับ
โอ้โหเดี๋ยวเราเอาใหม่เดี๋ยวเราเอาใหม่เมื่อกี้โลแตกไปแล้ว โอ้ยโอ้ไม่กด อู้โลแตกแม่อุตส่าห์คิดว่าใช้พี่ก็หุงหายตัวอยู่นะฮะโอ้โห โลก็เปาะเหมือนกันนี่หว่ามาแชมป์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 ไม่ได้แชมป์ไม่ได้
โดนคนอื่นฆ่า ไม่ไม่ไม่ได
ต้องได้ต้องได้แล้วต้องได้แล้ว
้
อ้าว
ฮะ
มันหายตัวไปรับบอลของมันเอง
อะไร
<laughs> มันหายตัวไปรับบอล โอ้โหมันจะเอาโล่ว่ะไอ้โล่โดนหมายหัวว่ะ ไอ้โล่ที่โดนหมายหัวเยอะเหมือนกันนะเนี่ยต้องโหดจริงเหมือนกันนะมีแต่คนเล่นโล่เลยอ่ะ
skill มันหมันหน้าหมันไส้ไงมันผลักเราช่วยกันเอาไป
เออ เออคาโล่คาโล่รอบนี้ลุมโล่ว่ะลุมโล่ลุมโล่ อ้าวไอ้โล่ไอ้โล่เห็นช่องแล้วโอ้โหมึงเอ้ยมึงแทนที่จะมาช่วยลุมเหมือนพวกกู เอ้า โหกูไม่ได้ตบโล่เลยแม่ง
ตายก็ตายโง่โง่เกิน
อุตส่าห์หวังว่าจะได้ตบโล่
ตึงมาตลอดนะเมื่อกี้
อืม ผมไม่เหลือความอยากได้แชมป์แล้วอ่ะ นี่ไงยืนนิ่งไง
ตัวเมื่อกี้ตัวคนคนโต
มาหายตัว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 หนึ่งสองสามปึ๊บ สู้กันเลยสู้กันเลยตีบอลอยู่คนเดียวไปเลย <laughs> เออ ตายเพราะ skill ตัวเองอะ ปังโอ้ ยอมเฉยๆหรอกยอมเฉยๆหรอก
มาบ้าง
เอาละครับท่านผู้ชมครับสำหรับคลิปนี้เป็นอย่างไรกันบ้างครับ skill ตบโล่แหมไอพวกเทพทูเนี่ยเห็นไหมมันมีความมั่นใจไงว่ามันคือแบบมันโหดไง win มันเยอะไงแต่มันจะมาสู้พลังสามัคคีไม่ได้นะฮะบางทีมั่นใจมากจนตายโง่ก็มีนะฮะ <laughs> โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับถ้าชอบครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะฮะสำหรับโหมดเบสบอลนะผมไม่ได้เล่นนานนะผมคงต้องศึกษาใหม่เลยนะเพราะว่ามันมีอะไรเข้ามาเยอะมากครับเดี๋ยวถ้าเกิดว่าอนาคตมี skill อะไรโกงๆเข้ามาเนี่ยเดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูแล้วกันนะฮะสำหรับคลิปนี้หวังว่าคงชอบกันนะครับแล้วก็เจอใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
บาย